สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายและปิดบัญชีกำไรขาดทุนค่ะ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปตรงระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ แล้วก็มาตรงรายการปิดบัญชีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเลือกเป็นเดือนมกราคมค่ะ คำอธิบายนะคะก็จะเป็นปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายก่อนค่ะ แล้วก็จะไปเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเป็นปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็กดปิดบัญชีอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ดูรายการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำไรขาดทุนของเรานะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมาดูตรงบันทึกรายการรายวันนะคะ ก็จะมีปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปปิด กำไรขาดทุนค่ะ ก็เข้าไปที่หน้าปิดบัญชีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกเดือนค่ะ เป็นเดือนมกราคมค่ะ ใส่รายการนะคะ ปิดกำไรขาดทุนค่ะ เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เป็นเดือนไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมากดเป็นปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมค่ะ กดปิดบัญชีอัตโนมัติค่ะ อันนี้ก็รอสักครู่ค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดบันทึกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูรายการตรงบันทึกรายการรายวันเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะมีปิดกำไรขาดทุนค่ะ เป็นรายการที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ